สวัสดี ใกล้จะเลิกงานละ เปิดเพลงฟังนิดนึง ดังไป สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันทำงานวันแรกของน้ำหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้มาทำงานวันแรก ใครทำงานแล้วบ้างเอ่ยนะคะ โพสต์ไป2โพสต์มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคือจะบอกว่าตอนนี้มีคนแอดเพื่อนเข้ามาวันหนึ่งก็ประมาณ300 300 400 500คนแบบเยอะมาก จริงๆบางวันน้ำหนึ่งลบเพื่อนแบบว่า ลบเพื่อนไม่บอกใครเลยนะ ลบเพื่อนแบบทีละ100 200อะไรเงี้ยไม่บอกใคร ฟังเพลงไปด้วยก่อนเลิกงาน ดังไปนะคะ แล้วก็ มีคนแชทเข้ามา แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าน้ำหนึ่งอ่ะหยิ่งจังเลย ไม่ตอบแชท ไม่คุยด้วยไม่นั่นนู่นนี่คือแบบว่า ขอบคุณมากเนาะมาเป็นเพื่อนกันในเฟซนะแต่ว่า ไม่ได้ตอบแชทในของน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากเพราะว่าทำงานเนาะแล้วก็ แชทวันหนึ่งเป็นร้อยข้อความมันอ่านมันตอบไม่ทันจริงๆเนาะถ้ามีเวลาก็จะตอบอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าที่โพสต์ว่าแบบไม่ต้องมาจีบหรอกนั่นนู่นนี่ไม่ได้โพสต์แบบประชดอะไรเนี่ยอะไรยังไงนะแต่แบบว่าจริงๆนะอย่าเพิ่งจีบเลยช่วงนี้อย่าเพิ่งแบบบางคนแบบอุ้ยมุ่งมั่นจีบมากเลยอะจริงบางคนมุ่งมั่นมาแบบขอจีบเหอะอยากรู้จักนั่นนู่นนี่แล้วก็แบบว่าพอเราว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกันก่อนเถอะนั่นนู่นนี่ก็หาว่าเราหยิ่งอะเราไม่ได้หยิ่งเราไม่ได้หยิ่งเราไม่เรียกเรตติ้งเราไม่อะไรแต่ว่า ช่วงนี้ชีวิตน้ำหนึ่ง เผชิญอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็มีภาระเยอะที่ต้องดูแลไม่มีเวลามานั่งคุยแบบว่างองแงงงองแงงตัวทำอะไรนั่นนู่นนี่ไม่มีเวลานั้นแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาในช่วงนี้เขา คือใครที่เข้ามาช่วงนี้คือคนที่จะต้องใช้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยกันแล้วนะแบบว่าสร้างครอบครัวสร้างอนาคตไปด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยไม่มีเวลามานั่งแบบเธอรักฉันฉันรักเธอ ดีจังเลยงอนกันงองแงงกันวันนึงไม่มีแล้ว <laughs> เพราะว่าน้ำหนึ่งเองวันวันนึงเนี่ยทุกวันเนี้ยนะทำงานใช้หนี้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเข้าใจไหมว่ามันไม่มีเวลามานั่งงองแงงแบบว่า ถามว่าช่วงที่ผ่านมาได้มีคุยกับใครไหมก็คุยแต่ ไม่คลิกสักคนเลยน้ำหนึ่งเป็นคนที่แบบเฮ้ยมันเสียเวลาว่าอย่างนั้น มันเสียเวลามันเสียเวลามานั่งแบบว่าเอ้ยเธอรักฉันฉันรักเธอเธอเป็นยังไงงอนพ่อแง่แม่งอนแบบว่ารุ่นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาแล้วค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่สักคนที่เข้ามามันจะใช่เขาเรียกว่าอะไรนะสิของคนที่ใช่มันจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเองไงมันน้ำหนึ่งก็ไม่ไขว่คว้าไม่อะไรนะก็คือแบบใช้ชีวิตไปเพราะว่าตัวเองก็ไม่อยากเอาใครมาลำบากเอาพูดตรงๆนะว่าที่ผ่านมาคือมันเจ็บปวดเป็นสิ่งที่มันฝังในใจน้ำหนึ่งกับ คำพูดที่มันฝังใจมากเลยคือแบบอยู่กับเธอแล้วไม่มีความสุขอยู่กับเธอแล้วมันลำบาก แบบไม่อยู่กับคนอื่นมันสบายกว่าอยู่กับเขาให้ฉันได้หมดคือคำพูดเหล่านี้มันหลอนน้ำหนึ่งตลอดเวลาเลยจนทำให้น้ำหนึ่งแบบเหมือนคนจิตตกเลยอะเวลาที่แบบใครจะเข้ามาคบหรือมาคุยอะน้ำหนึ่งจะแบบว่าอุ้ย ไม่อยากให้เขาเข้ามาลำบากกับเราเนาะอะไรเงี้ยเราก็มีทั้งภาระหนี้สินมากมายที่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยรู้ไหมว่าอ่ะคนที่จะมาจีบน้ำหนึ่งนะรู้ไว้เลยนะตอนนี้น้ำหนึ่งมีหนี้เป็นแสนนะนะถอยได้ถอยเลย หนี้เป็นแสนนะคิดดูว่าจะต้องหาใช้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นไม่มีเวลามานั่งแบบ เธอรักฉันฉันรักเธอทำอะไรอยู่นั่นนู่นนี่พ่อแง่แม่งอนไม่มีจริงๆเพราะฉะนั้นบางคนที่เข้ามาจีบหรืออะไรน้ำหนึ่งไม่ได้ยิงนะคะตัวน้ำหนึ่งเองถ้าคนที่รู้จักน้ำหนึ่งจะรู้ว่าน้ำหนึ่งไม่ยิงเลยน้ำหนึ่งเป็นคนที่ friendly กับทุกคนเลย แต่ว่าบางทีมันไม่ใช่จริงๆแต่น้ำหนึ่งก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงไม่รู้จะอะไรยังไงปฏิเสธก็แล้วนั่นนู่นนี่ก็แล้วแต่แบบ ก็ขอบคุณในความพยายามนะคะแต่ว่า ตอนนี้ปล่อยน้ำหนึ่งอยู่คนเดียวแบบนี้แหละดีแล้วนะคะปล่อยน้ำหนึ่งอยู่คนเดียวแบบนี้แหละปล่อยให้มันทำงานปล่อยให้มันใช้ชีวิตปล่อยให้มัน มุ่งมั่นทำงานเก็บเงินใช้หนี้ใช้สิน เงินหนี้ก้อนนี้90,000เนี่ยมันจะต้องหมดภายใน พฤษภามิถุนาปีหน้าน้ำหนึ่งก็หมดละนะคะแล้วทีนี้ก็เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใช้ชีวิตอย่างแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรเงี้ยนะแล้วก็ใครที่จะเข้ามาเขาก็จะได้ไม่ต้องมานั่งรับภาระของเราไงใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อนเนาะดูกันไปก่อนแบบบางคนแบบแชทมาโดยเฉพาะคนที่แชทมานะไม่ต้องน้อยใจว่าน้ำหนึ่งไม่ตอบนะตอบไม่ทันหรอกจริงๆวันหนึ่งตอบไม่ทันหรอกนะ น้องหอม ใกล้จะเลิกงานแล้วเดี๋ยวเคลียร์งานต่อก่อนนะ เดี๋ยวเคลียร์งานต่อก่อนนะคะวันนี้บางคนก็ยังไม่ต้องทำงานเนี่ยอิจฉามากแต่ว่าเป็นวันทำงานวันแรกของเรา เป็นวันทำงานวันแรกของน้ำหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเคลียร์งานก่อน เคลียร์งานแล้วก็ กลับ 2 ทุ่มทุกวันนี้ดูดิ ความอุตสาหะความมุ่งมั่นนะอยากให้หนี้ก้อนนี้มันหมดเนี่ยทำโอทุกวันเหนื่อยนะเหนื่อยมากบอกเลยว่าบางวัน คือบางคนเห็นน้ำหนึ่งร่าเริงสดใสเนาะ เห็นน้ำหนึ่งแบบนั่นนู่นนี่เราแค่ไม่ได้ร้องไห้ให้ใครเห็นแค่นั้นเองเงี้ยบางคนบอกว่าเก่งจังเลยบางคนบอกว่าวิเก่งมากเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะยิ้มสู้ตลอดเลยนั่นนู่นนี่จังเลยคุณไม่เห็นในมุมของคนที่เขาร้องไห้แค่นั้นเองน้ำหนึ่งก็ร้องไห้ไหมร้องไห้บ่อยมากนะคะอ่อนแอคนพระเจ้าใจเจ้าขอบคุณค่ะคุณอดุลนะคะปีอดุลคนพะเยาเนาะ สาวพะเยาคนหนึ่งมายุงเทพเนาะกะ มุ่งมั่นเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตน้ำหนึ่งสะดุดไปเมื่อ2 ปีที่แล้วก็คือขายของออนไลน์แล้วมันมีปัญหานั่นนู่นนี่ก็เลยมีหนี้มีสินมาแล้วก็ต้อง ใช้ครอบครัวไม่ happy นั่นนี่ก็มันบางคนไม่รู้หรอกเขาเห็นแต่ในมุมที่น้ำหนึ่งสดใสเห็นแต่ในมุมที่น้ำหนึ่งแบบเฮฮา friendly กับทุกคนแต่จริงๆแล้วคุณไม่รู้ว่าปัญหาแต่ละคนที่แบกอยู่บนหลังมันไม่มีใครเอามาเล่าให้กันฟังทั้งหมดหรอกนะคะบางวันก็ร้องไห้เพราะฉะนั้นบางทีบางคนแชทมาหาน้ำหนึ่งทำไมไม่ตอบนั่นนู่นนี่คือ มันเหนื่อยจริงๆอะบางทีอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียวอยากนั่งนิ่งๆอยากพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากพักอยากแบบทบทวนชีวิตเพราะว่า น้ำหนึ่งก็แค่ตอนเนี้ยยืนขึ้นเข้มแข็งแล้วก็ สู้เพื่อตัวเองนะให้หนี้ก้อนนี้มันหมดตามที่เราคิดคาดการไว้เดี๋ยวน้ำเนี่ยก็คือแบบว่าเงินก้อนที่ทำงานประจำบวกโอทีอ่ะมันก็ยังไม่ได้พอมากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คงอาจจะต้องหาอย่างอื่นทำอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะน้ำหนึ่งจะปลดหนี้ปลดสินก้อนนี้แบบว่าให้ได้เพราะมันจะทำให้น้ำหนึ่งแบบ ปลดล็อกแล้วแหละเดือนปีหน้าก็จะเป็นปีที่น้ำหนึ่งปีที่แล้วเป็นปีที่น้ำหนึ่งโดนคดีสารพัดอย่างใช่ไหมปีที่แล้วเป็นปีที่น้ำหนึ่งตกต่ำที่สุดนะ ปีนี้เป็นปีที่เขาเรียกว่าปีแห่งการซ่อมนะคะขอบคุณค่ะคุณพลพัฒน์นะคะปีแห่งการซ่อมแซมชีวิตแล้วก็สร้างชีวิตใหม่นะคะปีหน้าก็จะเป็นปีที่จะได้มีความสุขสักทีบางทีชีวิตคนเราไม่ต้องบางคนบอกว่าอุ๊ยวันนี้ฉันไม่ดีพรุ่งนี้ไม่ดีคือชีวิตบางคนอะ จะมองแค่สั้นๆเราอย่ามองชีวิตสั้นๆมองชีวิตสัก2-3 เดือน5 เดือนข้างหน้าเราจะเป็นยังไง4 1 ปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงอุ้ยถ้าเรามีชีวิตทำวันนี้ให้ดีไปเรื่อยๆ3 เดือน5 เดือนข้างหน้า1 ปีข้างหน้ามันก็ต้องดีแหละใช่ไหมวันหนึ่ง1 ถึง 2-3 วันนี้เราอาจจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นแต่มันก็ดีขึ้นในระดับค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยเนาะอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้กันเลยนะวันนี้เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตทำงานต่อก่อนนะคะวันนี้เลิกงาน 2 ทุ่มไม่ได้ตอบแชทใครไม่ต้องห่วงนะคะตอนกลางคืนหลับนะคะหลับเพราะว่าปวดหลังนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายมาทักทายกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะบ๊ายบาย